สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนมาอยู่ในตอนที่3แล้วสำหรับโหมดของแอร์นะครับ เป็นโหมดสุดท้ายนะครับก็พูดได้คือเป็น3โหมดหลักที่ใช้ในบ้านเรานะครับก็จะมีโหมด Cool ซึ่งช่างแอร์ได้บอกไปแล้วนะครับแล้วก็โหมด Dry และปัจจุบันนี้โหมดสุดท้ายก็คือโหมดแฟนนะครับถ้าอยากจะไปดูโหมดก่อนหน้านี้สามารถกดไปดูรายละเอียดตามคลิปที่ตั้งไงทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับโหมด Cool โหมด Dry แล้วก็คลิปนี้โหมดแฟน
Come on. Come on.
โอเคนะครับมาเจาะลึกถึงโหมดแฟนโหมดแฟนจะมีอะไรคุยเยอะนะครับก็แค่โหมดแฟนอันนี้ช่างแอร์มั่นใจว่าทุกคนรู้ครับโหมดนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนแต่ว่ามันสามารถคุยกันได้ยาวเพราะว่าช่างแอร์คิดว่าทุกคนยังไม่รู้ประโยชน์ของโหมดนี้นะครับก่อนอื่นช่างแอร์จะให้เห็นรูปสัญลักษณ์หรือว่าการใช้งานของมันก่อนนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยโหมดแฟนนะครับมันจะเป็นใบพัดลมนะครับบางยี่ห้อก็จะเป็นเขียนเป็นตัวอักษรเลยเป็น FAN ก็คือแฟนนะครับโอเคแต่ว่าเท่าที่ช่างแอร์เจอมามันมียี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวครับก็คือ Panasonic ที่ ไม่มีโหมดแฟนนะครับหรือใครเคยเจอยี่ห้ออื่นที่ไม่มีโหมดแฟนก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับแต่ช่างแอร์เคยเจอเป็นแค่ยี่ห้อเดียวคือ Panasonic ไม่มีโหมดแฟนไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่มีแต่ไม่มีโหมดแฟนจริงๆมาดูกันนะครับมันจะมีเพียงแค่โหมด Cool นะครับ โหมด Dry นะครับ แล้วก็โหมด I Auto I Auto ไม่ใช่โหมดแฟนนะครับ โอเคเมื่อรู้จักการใช้งานโหมดแฟนหรือการเปิดโหมดแฟนแล้วมาเข้าใจประโยชน์ของมันก่อนครับเพราะช่างไงคิดว่ามีหลายคนไม่รู้นะครับและหลายคนก็แค่รู้ว่ามันเป็นโหมดแฟนแต่ไม่เคยใช้มันเลยแต่ช่างไงต้องบอกว่าโหมดนี้เนี่ยจริงๆอ่ะมันมีบทบาทสำคัญมากกว่าโหมด Dry ได้อีกนะครับโหมด Dry เหตุและผลที่มีความสำคัญน้อยกว่านะลองย้อนกลับไปดูคลิปโหมด Dry นะครับว่าทำไมเราถึงไม่ค่อยได้ใช้โหมด Dry กันนะครับแต่โหมดแฟนช่างไงเข้าใจเป็นการส่วนตัวนะครับต้องบอกว่า มีบทบาทสำคัญกว่าและช่างแอร์ใช้มากกว่าและบ่อยกว่าด้วยทำไมนะครับจริงๆหลักการของโหมดแฟนไม่ได้ซับซ้อนเลยครับเปรียบเสมือนกับการที่แอร์เนี่ยทำความเย็นได้แต่การเปิดโหมดแฟนก็เปรียบเสมือน การเอาแอร์เนี่ยมาใช้งานแค่เหมือนกับพัดลมตั้งโต๊ะทั่วไปก็คือแค่ปล่อยลมอุณหภูมิปกติ อุณหภูมิห้องออกมาอย่างเดียว ไม่ได้มีการความเย็นอะไรเพิ่มเติมนะครับ โหมดแฟนเนี่ยไม่กินไฟนะครับ เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วมอเตอร์ของเครื่องคอยล์เย็นเนี่ยจะกินไฟอยู่น้อยมากๆครับ ประมาณนะครับ ประมาณ 10 ถึง 30 วัตต์เองนะครับ ดังนั้น 10 ถึง 30 วัตต์นะกินไฟเนี่ย เดือนนึงเนี่ยไม่กี่บาทเองครับ ถ้ามันทำเป็นแค่พัดลมคอยล์เย็นอย่างเดียวนะครับ ดังนั้นโหมดนี้เนี่ยก็ถือว่าจะสามารถประหยัดไฟได้ ถ้าคุณเปิดแค่โหมดไฟอย่างเดียว แต่ว่า ก็แล้วจะมีแอร์ทำไมเนี่ยถ้าในเมื่อ เปิดพัดลมตั้งโต๊ะก็ได้ เปิดพัดลมตั้งโต๊ะก็ได้ไง ไม่ต้องเปิดแอร์ แถมพัดลมตั้งโต๊ะยังส่ายได้ด้วย แล้วก็พัดลมตั้งโต๊ะยังลมยังแรงกว่าด้วย นะครับ โอเค แต่ประโยชน์ของมันก็คือมันช่วย support เครื่องนะครับ หรือช่วยยืดอายุการใช้งานของแอร์ได้ หลายคนไม่ทราบแล้วสินะครับ โอเค ทุกคน ใช้งานแอร์มานะครับ หลายคนจะประสบปัญหา แอร์รั่วนะครับ ทุกคนคงเคยได้ยินน้ำยารั่วนะครับ โอเคช่างแอร์ขอนอกเรื่องนิดนึงนะครับ พูดถึงน้ำยารั่วแล้วนะครับช่างแอร์ขอบอกตรงนี้ก่อนเลยครับว่า แอร์ไม่มีการเติมน้ำยา ถ้าช่างคนไหนบอกคุณว่า น้ำยาน้อยครับ ต้องเติมน้ำยา ช่างแอร์ต้องบอกก่อนว่า ช่างไม่ได้บอกผิดนะครับ แต่การแก้โดยการเติมถือว่าผิดนะครับ ถ้าพบว่าน้ำยามันมีความผิดปกติหรือพร่องหรือน้อยลง ทางออกในการแก้ก็คือต้องหาจุดรั่วแล้วแก้ก่อนก่อนที่จะเติมน้ำยาให้ไปใหม่ แต่จะเติมเท่าไหร่ก็คุยกันกับเรานะครับว่าคุณพอใจกับค่าบริการที่ต้องจ่ายเท่านี้หรือเปล่า แต่ถ้าอยู่ดื้อๆบอกรั่วแล้วก็เติมเข้าไปใหม่ ไม่มีทฤษฎีนี้นะครับ ถ้าคุณเติมถามว่าเย็นได้ไหมเย็นได้ครับ แต่ลองนึกดูนะครับว่าคุณปั่นจักรยานไปแล้วไปเหยียบอะไรบางอย่างนะครับ เหยียบตะปูเรือใบอ่ะโอเค มันอาจจะรั่วเล็กน้อย ตะปูเรือใบมันใหญ่ไป คือมันรั่วซึมแบบอื่น แล้วเราแค่เติมลมเข้าไปครับ ไม่นานครับ มันรั่วอีกนะครับ มันก็หายไปอีก แต่มันจะช้าจะเร็วมันขึ้นอยู่กับแผลรั่ว ดังนั้นการเติมน้ำยาเข้าไปใหม่บางคนก็อยู่ได้เป็นปีก็มีนะครับ บางคนอยู่ได้แค่ไม่กี่วันเอง ดังนั้นทางเลือกการแก้แบบนี้ถือว่าผิดนะครับ แอร์เป็นระบบปิดถ้าไม่รั่วไม่ต้องเติม ถ้ารั่วก็ในเมื่อรู้ว่ารั่วก็ต้องหารั่วก่อนสินะครับ นั่นคือวิธีการนะครับ โอเค มาเข้าประเด็นกันว่าทำไมมาพูดถึงน้ำยารั่วนะครับ เพราะว่าโหมดแฟนเนี่ยสามารถป้องกันหรือชะลอสภาวะการเกิดแอร์รั่วได้นะครับ ช่างไงต้องบอกก่อนนะครับว่าโดยส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกว่าการที่จะรั่วได้หลักๆอยู่ที่ 3 จุดนะครับก็คือ 1 จุดเชื่อมต่อ อันนี้ก็ต้องเป็นความรับผิดชอบของผู้ติดตั้ง มันจะรั่วตรง flare nut หรือว่าจุดขันเชื่อมต่อกัน ซึ่งมันจะมีอยู่ 2 จุดก็คือฝั่งต่อที่คอยเย็น และฝั่งต่อที่คอยร้อน และมันจะมีท่อทองแดงเป็นตัวกลางที่จะลิงก์ต่อถึงกัน จุดต่อจะมีอยู่ 2 ฝั่งนะครับ มีโอกาสรั่วได้ แต่ถ้าใช้งานมานานไม่เคยซ่อมรั่ว ไม่เคยทำระบบยาใหม่ ไม่เคยยุ่งอะไรกับระบบยา การรั่วจุดนั้นไม่มีครับ ยกเว้นติดตั้งได้แค่ไม่กี่วันก็มีโอกาสรั่วตรงนั้นได้นะครับ โอเค จุดรั่วจุดที่ 1 ที่เป็นไปได้นะครับ ส่วนใหญ่ถ้ารั่วตรงนี้มักจะเกิดจากการติดตั้ง ช่างติดตั้ง ก็ต้องอ่านต้องรับผิดชอบจุดนี้นะครับ ต่อมาจุดรั่วที่เกิดจากฝั่งคอยร้อน แผงรังผึ้งคอยร้อน หรือชุดคอยร้อน มันก็จะมีท่ออยู่บางส่วนเล็กน้อย แต่ตัวหลักก็คือแผงรังผึ้งคอยร้อน แผงรังผึ้งคอยร้อนเนี่ยมีโอกาสรั่วได้ แต่ทิ้งช่วงระยะเวลากว่ารั่ว flare นะครับเพราะกว่ารั่วแบบแรกนะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะรั่วที่เกิดจากการสั่นท่อแตกนะครับ การกัดกร่อนนะครับ ซึ่งโอกาสเป็นได้มากกว่าแบบแรกนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วช่างไอเจอน้อยกว่า ที่เจอกันบ่อยๆแต่กรณีรั่วตรงคอยร้อนก็คือมันสั่นจนแตกครับ เวลาเครื่องมันทำงานอ่ะมันสั่นนะครับ และท่อทองแดงเนี่ย มันถูกฝืนจนสั่นเกินไปแล้วมันก็เลยแตกได้หักขาดเลยครับผม โอเค นอกนั้นรั่วในแผงน้ำผึ้งคอยร้อนเจอได้แต่ค่อนข้างจะน้อยนะครับ โอเค จุดที่ 3 เจอบ่อยสุดเลย จุดที่ 3 ก็คือรั่วตรงแผงรังผึ้งคอยเย็น แผงรังผึ้งคอยเย็นก็คือส่วนที่อยู่ด้านใน เหตุและผลทำไมถึงรั่วมากกว่าตัวแผงรังผึ้งคอยร้อน เพราะว่าแผงรังผึ้งคอยเย็นเนี่ยมันเป็นแผงรังผึ้งเปียก ซึ่งเวลามันทำงานอ่ะมันจะมีความเย็นมีน้ำอยู่ตลอดเวลา ส่วนแผงรังผึ้งคอยร้อนอ่ะเป็นคอยแห้งครับ เราไม่เคยเห็นครับว่าแอร์ทำงานแล้วคอยร้อน มันจะมีน้ำเกาะ ไม่มีครับ มันเป็นคอยร้อนครับ ดังนั้นเมื่อคอยเย็นมันมีความเปียกตลอดเวลา คุณคิดว่าเมื่อเปียกนะครับ กับไม่เปียก อะไรผุพังก่อนกัน แน่นอนครับ เปียกมันผุพังได้ง่ายกว่า เกิดการกัดกร่อน เกิดปฏิกิริยาเคมีกับอากาศนะครับ มากกว่า และไม่มันเกิดการผุกร่อนได้มากกว่านั่นเอง แผงรังผึ้งคอยเย็นก็เลยรั่วได้ง่ายกว่านะครับ ดังนั้นหลายยี่ห้อจะมีการรับประกันส่วนของแผงรังผึ้งคอยเย็นมากเป็นพิเศษ ส่วนอื่นก็จะลดหลั่นลงมา นี่คือเหตุและผลนะครับ เพื่อเพิ่มความมั่นใจนะครับว่า มันจะใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ โอเค เมื่อถึงจุดนี้แล้วอ้าว นี่เป็นเหตุและผลว่า ทำไมโหมดแฟนถึงช่วยได้ล่ะคำถามคือ ทำไมโหมดแฟนช่วยได้ เพราะ หากเราใช้โหมดแฟนบ้างนะครับ จะช่วยชะลอได้ แต่อาจจะต้องรบกวนเรานะครับ สละเวลา หรือว่ามาฉุกคิดนิดนึงนะครับ ในการใช้งานแอร์หลักการก็คือ ทุกครั้งที่เราปิดเครื่องปรับอากาศนะครับคำแนะนำคือควรจะสวิตช์เป็นโหมดแฟนก่อนประมาณ 30-1 ชั่วโมงช่างแอร์ต้องบอกว่าประมาณ 30-1 ชั่วโมงนะครับอันนี้คือ perfect เลย นะครับแต่ถามว่าน้อยกว่านี้ได้ไหมน้อยกว่านี้ก็ได้ก็ดีกว่าไม่ทำเลยนะครับแต่อย่างน้อยๆช่างแอร์โดยส่วนตัวบอกว่าควรจะ10 นาทีขึ้นไปแล้วกันนะครับ ก็คือเมื่อเราทำแบบนี้นะครับ มันจะกลายเป็นว่าเครื่องครับจะเป่าลมอย่างเดียว จะเป็นการเป่าให้คอยเนี่ยมันแห้งนะครับ มันแห้งโดยการฝืนให้แห้งก็เหมือนกับว่าเราเป่าผมไม่แห้งคำถามคือเราแค่สางผมหวีผมเนี่ยมันก็แห้งครับ แต่แห้งช้าครับสู้เราไดร์เป่าผมไปเป่าเนี่ยมันแห้งเร็วกว่า นั่นแหละครับมันเป็นเหตุและผลพอมันแห้งเร็วเกิดอะไรขึ้น มันก็ลดการเกิดปฏิกิริยาเคมีที่จะทำให้เกิดการผุกร่อนนั่นเองนะครับ โดยปกติตัวแอร์เนี่ยถูกออกแบบมาให้มีการระบายอากาศด้วยตัวเองอยู่แล้ว สังเกตได้ว่าแอร์หลายประเภทเวลามันจะมีช่องอยู่นะครับ ไม่ปิดสนิทนะครับ ถึงแม้เราจะปิดแอร์บานสวิงมันเก็บเรียบร้อย แต่จะมีช่องไว้ระบายอากาศเสมอ เพื่อให้มีการหมุนเวียนของอากาศ ไม่อย่างนั้นมันจะไม่แห้งครับ และสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเมื่อคอยไม่แห้ง นอกจากทำให้มันผุได้ง่ายแล้วนั่นก็คือ เกิดกลิ่นอับครับและกลิ่นไม่พึงประสงค์นะครับ เพราะลองนึกดูนะครับว่าผ้าเช็ดตัวเราหากเราเช็ดตัวเรียบร้อยเช็ดหน้าเรียบร้อย เราลืมไปเอาไปผึ่งลมผึ่งแดดกองเอาไว้ตรงนั้นแหละครับ แล้วเราหยิบมาใช้งานครั้งต่อไปลองดมดูก่อนสิครับ มันจะมีกลิ่นอับ นี่คือเหตุและผลนะครับว่า เมื่อแอร์มัน แห้งช้านะครับ มันก็เกิดกลิ่นอับ มันส่งผลทำให้เมื่อเราเปิดแอร์ครั้งถัดมาเนี่ยครั้งถัดไปวันถัดไปเนี่ยก่อนที่เราจะรู้สึกได้ถึงความเย็นเนี่ยเราจะได้รับรู้ถึงกลิ่นก่อน นะครับไอ้กลิ่นอับมาพอตำเนาครับ แต่ถ้าเมื่อมันมีมากขึ้นกว่านั้นอีกนอกจากกลิ่นอับแล้วมันจะเป็นกลิ่นเหม็นเปรี้ยวครับนี่สาหัสเลยนะครับ ส่วนการแก้ปัญหาเหล่านี้เป็นยังไงนะครับช่างแอร์ขอ ย้อนให้ทุกคนไปดูในคลิปนี้นะครับ อาจจะช่วยได้นะครับช่างแอร์ต้องบอกก่อนว่า แอร์มีโอกาสเกิดกลิ่นอับได้นะครับ ไม่ใช่เป็นแอร์เสียนะครับแอร์กลิ่นอับเกิดขึ้นได้ แต่ละที่แต่ละเครื่องแตกต่างกัน จะบอกว่าไอ้รุ่นนี้มันเสียมันมีกลิ่นเหม็นถ้าไงบอกก่อนว่า แอร์เหม็นโทษตัวเองนะครับ แอร์เหม็น โทษสภาพอากาศบ้านเราเถอะครับ อย่าไปโทษแอร์ แอร์มันไม่ได้ปล่อยอะไรที่มีกลิ่นออกมาได้ ตัวมันเองน่ะมันเป็นแค่โลหะกับพลาสติกกับทองแดง แค่นั้นแหละครับ ไม่มีสารจุลินทรีย์ ไม่มีกล้ามเนื้อผิวหนังไขมัน ที่จะทำให้เกิดการเน่าเสียจนเกิดกลิ่นออกมาได้ ทุกอย่างเกิดจากอากาศภายในห้องเรา แต่บัดดานบังเอิญนะครับ สภาพของมันเนี่ยมันเอื้อต่อการเติบโตของจุลินทรีย์และ เชื้อราทำให้เกิดกลิ่นอับบ้างละเหม็นเปรี้ยวบ้างละครับ จงยอมรับมันนะครับ แล้วช่างแอร์ต้องบอกว่าเนี่ยแหละครับโหมดแฟนน่ะมันมีประโยชน์สำหรับแก้ปัญหาสองอย่างนี้นั่นก็คือ รั่วช้าลงและก็ลดปัญหากลิ่นอับกลิ่นเหม็นเปรี้ยวนะครับ ลองดูไม่เชื่อช่างแอร์ลองดู แต่แนะนำว่าทำเป็นประจำแล้วคุณจะไม่เกิดขึ้นอีกช่างแอร์ยกตัวอย่างเช่น เราพบปัญหาแอร์มีกลิ่นประจำช่างแอร์ต้องแนะนำว่าคุณจงไปล้างแอร์ก่อนนะครับ ลงเคมีฆ่าเชื้อให้เรียบร้อยนะครับ ลงเคมีฆ่าเชื้อด้วยนะครับ จากนั้นให้หันมาทำแบบนี้ก็คือทุกครั้งที่ปิดแอร์ก็ให้เปิดโหมดพัดลม ต่ออีก ประมาณครึ่งชั่วโมง 30 ถึง 60 นาที และถึงจะปิดแอร์นะครับ รับรองว่ากลิ่นนี้จะไม่กลับมาอีกนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับสำหรับโหมดแฟน ใครมีคำถามเพิ่มเติมสามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe สอบถามก็มาใต้คลิปนี้ได้ หากช่างแอร์มีความรู้มากพอจะเข้าตามไปตอบโดยทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ช่างแอร์ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสำหรับซีรีส์โหมดแอร์นะครับ ในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ